รักแท้ที่แม่ปลื้ม ถ้าเป็นสมัยก่อน คุณพ่อคุณแม่มักจะเป็นคนหาคู่ครองให้กับลูก เพราะว่าสังคมอยู่ในวงแคบ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยสังคมมันกว้าง แล้วเด็กเองก็มีแวดวงสังคมตัวเองได้เรียนหนังสือรู้จักเพื่อนฝูงเยอะแยะ ดังนั้น หนุ่มสาวยุคใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหาคู่ครองเอง ซึ่งบางครั้งก็จะมีกรณีที่ว่า คนที่ตัวเองชอบนะแต่ไม่ถูกใจคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นขึ้นมาว่าแล้วจะทำยังไงดีล่ะ เราจะเลือกใครดีระหว่างคุณพ่อคุณแม่ของเรา หรือว่าแฟนของเรา ถามว่าจุดพอดีคืออย่างไร ก็ต้องบอกว่าต้องมีการปรับตัวทุกฝ่าย พ่อแม่ก็ต้องเปิดใจให้กว้างขึ้น อย่าเอาเฉพาะคนที่ตัวเองถูกใจ อันนี้ต้องถือว่าเขาไม่ได้แต่งกับเรานะเขาแต่งกับลูกเนี่ย ต้องเปิดใจกว้างมากขึ้น ต้องแยกให้ออกว่าสิ่งที่เราไม่ชอบมันคืออะไร ในส่วนของตัวลูกเองก็ต้องเปิดใจเช่นเดียวกัน อย่าเอาความรักมาจูงมานำทางตัวเองอย่างเดียว ต้องฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วย ถือว่าท่านเป็นที่ปรึกษาเราเองที่ดีที่สุดดียิ่งกว่าเพื่อนซะอีกเนี่ย เพราะประสบการณ์ท่านมากกว่า ใส่ใจมากกว่า แล้วก็คนที่เป็นแฟนกับลูกเขาเนี่ยก็ต้องปรับตัวเองเหมือนกัน ถามว่าปรับนี่ปรับยังไงเอ่ย ให้ผู้ใหญ่ถูกใจนะ ขอฝากเอาไว้4ประเด็น คือ1เราต้องเป็นคนดี อะไรที่เป็นมาตรวัดคนดีนี่ดีแค่ไหน ขอว่า รักษาศีลห้าให้ได้ เป็นต้นทุนพื้นฐาน ข้อที่2คือว่าเป็นคนมีความสามารถ ก็ต้องดูคนนี้เนี่ยจะรับผิดชอบลูกเขาได้ไหม เป็นชายจะเลี้ยงลูกเขาได้ไหม ยุคนี้ทำงานทั้งคู่ก็จริงเนี่ย ผู้ชายเป็นหลักของครอบครัวได้หรือเปล่า ถ้าเป็นหญิงแล้วก็ จะเป็นแม่ศรีเรือน ดูแล ครอบครัวให้ดีได้หรือเปล่า ข้อที่3คือว่า มีความรับผิดชอบ คือแสดงเห็นว่าเป็นคนที่รับผิดชอบอะ ไม่ใช่ทำอะไรแล้วก็ทิ้งทิ้งส่งต้องรับผิดชอบ แล้วก็ข้อที่4ก็คือว่ามีความจริงใจไหม จริงใจกับลูกเขาหรือเปล่า หรือจะมาหลอกลูกเขาหรือเปล่าเนี่ยเขาก็ต้องดู ต้องพิสูจน์กันด้วยความสม่ำเสมอ แล้วก็ระยะเวลาที่พอสมควร ถ้าเราผ่าน4ข้อนี้เนี่ยบ้านไหนก็ไม่ปฏิเสธหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยใคร ที่อยากจะพิชิตใจของคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายเพื่อนหญิงหรือเพื่อนชายของตัวเองก็แล้วแต่เนี่ย ให้เน้นมาปรับที่ตัวของเราเองให้ดีเถอะให้เราเป็นคนดีมีความสามารถ มีความรับผิดชอบแล้วก็มีความจริงใจอย่างนี้แล้วก็เราพิชิตใจของทุกครอบครัวได้หมดเลยเจริญพร